สวัสดีครับกับผมนายช้างน้อยคนเดิมกับ Channel SIRLODCHONG ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกมเดิมกับ The Walking Dead ครับ ผมคิดว่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นตอนพิเศษ ผมคิดว่าตอนที่เราอยู่เนี่ย ตอนสุดท้ายแล้วตอนที่ 5 ไม่มีเวลาเหลือ ไม่รู้ว่า part เดียวจะจบไหม ถ้าไม่จบก็คงจะต้องเป็น2 part เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ที่เปิดเรื่องมาเป็นแบบนี้เพราะว่าบอกให้คุณดูรู้ก่อนว่าอาจจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีตอนต่ออาจจะเป็นตอนสุดท้ายของภาคแรกแล้วคนดู ยังไงก็ฝากคนดูอย่าลืมครับ กดติดตาม กดถูกใจให้ช่องด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ขอบคุณครับ เอ้ย มันต่อจากที่เราตัดไปเลยนี่หว่า ดีดีดี
Holy.
อ้าว เวรแล้ว เรือหายนี่หว่า เวรเอ้ย
Come on, just come the
มันต้องไม่ใช่แบบสิ
fuck on!
มันต้อง เป็นอีกแบบนึงดิ
Well, we're not coming back here.
เป็นฝีมือของเวอร์เนอร์แน่นอน ไอเลวนั่นคนในวิทยุคิมเบนไทยยกเรือให้เขาเหรอ
Who? Fuck. How could this happen?
This was Vernon.
ยกเป็นของ
You think so?
คิดว่างั้นเหรอ
Definitely.
ฉันมั่นใจ
Hey guys.
นี่ทุกคน
Lee's right. It was Vernon and that support group.
ดีพูดถูก นี่เป็นซีนิว เวอร์เนอร์กับพวก
No fucking way!
ไม่มีทางเลย
The invalids?
ไอพวกคนป่วยนั่นน่ะเหรอ
Their actions contradict your characterization,
การกระทำของมัน
but yeah, the invalids.
ขัดกับรูปลักษณ์ภายนอกอยู่นะ แต่ก็เป็นชายฝีมือ
He's right. They're not invalids.
พวกเขาพูดถูก
They're just people.
นั่นไม่ใช่ พวกคนป่วยหรอกมันเป็นพวกมัน
People who've been dealing with shitty situations even longer than we have.
คือคน
No wonder they
เป็นคนที่เผชิญกับสถานการณ์ แย่มากกว่าพวกเรา
I don't give a fuck if their Make-A-Wish was a fucking boat ride.
ฉันไม่สนใจ หรอก พวกความฝันของพวกนั้นคือ
When I find them, I'm gonna rip their throats out.
อะไรการได้นั่งเรือเหรอ
No doubt.
ถ้าเป็นพวกเราก็คง
We would have done the same.
Not like this.
ทำเหมือนกัน
We wouldn't leave good people to rot.
เราไม่ทำหรอก เราไม่ปล่อยให้คนดีๆเน่าตายอยู่
We've taken food.
เราแย่งเสบียง
Killed to survive.
แค่เพียง 5 คนเพื่อชีวิตรอดอีก
What's the difference?
It's different.
ไหนละความแตกต่าง ต่างสิวะ เอาไงดีวะ
He says he feels bad about it,
เขาบอกรู้สึกผิดกับเรื่องนี้
leaving us and Clementine behind.
ตรงที่พวกเรา กับคีเบนไทยเอาไว้
They fucked us.
มันหลอกเรา เอาแล้วไง โอ้และลีเราก็ โอ้ยตายลีเราก็มีเวลาไม่มากแล้วอะตอนชื่อตอนมันก็พูดอยู่
Omid, can you go over the fence and let us into the backyard?
โอมิด คุณช่วยข้ามรั้วไปปิดประตูหลังบ้านได้ไหม
We shouldn't be out in the open.
เราไม่ควรอยู่ในที่เปิดโล่งเอาวะ
Yeah.
This is not happening.
เป็นแบบนี้ไม่ได้สิ
Everything is so
ทุกอย่างมัน
fucked.
พังหมดแล้วคีเบนไทยยังอยู่ข้างนอก
Clementine is still out
นั่นนะ
So we get Clementine, and then what?
ถ้าหากเราหาคีเบนไทยเจอแล้วจะทำอะไร
there. We get the fuck out of cities.
เราจะออกจาก เมืองฉันเบื่อเมืองนี้เต็มแก่แล้ว
I'm done with cities. Into the countryside and make a go of it.
ไปหาชนบทเริ่มต้นกันใหม่
I don't want to go back out there again.
ฉัน ไม่อยากออกไปพเนจรข้างนอกนั่นอีกแล้ว
Then don't. Go your own way.
งั้นก็ไม่ต้องตามไปทุกที่ก็ได้
You're every man for himself until you and your boyfriend actually need something.
พอคุณกับแฟนคุณพูดฉันก็เริ่มจะ ใจร้อนแล้วห่วงเรือทีหลังเถอะ
You wouldn't have had a boat to lose without us.
คิ ตาพูดถูก
So shove it, okay?
เดี๋ยวก่อน
Christa's right.
คริสตาพูดถูก เรือ กลายเป็นฝันลมแรงๆไปแล้ว
Boat was a pipe dream. We still go after Clem.
เรายังต้องตามหาเคมให้เจอ
Get out of Savannah and rethink our entire plan.
แล้วออกจากซาวาน่า แล้วค่อยวางแผนกันใหม่
Rethink?
วางแผนใหม่เหรอ
How about we just think for once?
ทำไมเราไม่คิดดีๆฉันเพิ่งพูดไปว่า
That's what I'm saying we do. Calm down, Kenny.
ให้เราทำแบบนั้น ใจเย็นก่อนเคนนี่ เอาเว้ย
We can do this in the yard.
ไปคุยข้างในกันเถอะ เอาวะ เวรและอะไรอะไรก็ไม่เป็นไปได้ดังใจเลยเว้ย
What do you think, Lee? What do we do now, without a boat?
คิดว่าไงลี ไม่มีเรือ แล้วเราจะเอายังไง
Well, I know you two are just gonna look out for number one.
ออกไป อยู่แถวชนบทไปหาเมืองหาลำใหม่หา
And
เมืองเล็กอยู่
number two, you know, yourselves.
It's not like that, man.
เฮ้ย
Get to the countryside.
ออกไปอยู่แถวชนบทดิ
We dicked around with cities and coastlines and boats too long.
เราเสียเวลาวิ่ง วุ่นตามเมือง ไปตามแนวชายฝั่งเรือ
Take her out there.
นั่นนานเกินไป พาเธอไปที่นั่นอยู่กันอย่างปลอดภัยคิด
Live as safe as you can, okay?
Yeah,
ว่าโอเคนะ
we gotta get out into some open spaces.
ก็จริงเราต้องออกไปเจอ โลกกว้างหน่อยนั่นแหละที่ฉันต้องการ
You know that's what I'm for.
This is bullshit.
เหลวไหลทั้งเพ
You might not even be around.
เขาอาจจะอยู่ไม่ถึงตอนนั้นก็ได้เพราะ
With all due respect, Lee,
ด้วยความเคารพนะดี คือความคิดเห็น
his opinion doesn't carry a lot of
ไม่มีน้ำหนักอะไรเลย
Hey,
นี่
it's still his little girl out there.
ยังไงเราก็ต้องยึดเด็กนั่นเป็นหลัก
She's number one. That's the end of that, okay?
เธอสำคัญ ที่สุดเข้าใจ ไหม
What about?
แต่ว่ามึงแบบโอ้โหอะไรเนี่ย
Oh, shit! Here they come!
ต้องมาเจออะไรเยอะขนาดนี้อีกแล้วโอ้ยตายเขาแบบไปดีๆไม่ได้หรือไง เนี่ยโอ้ย
They shouldn't be able to get into the backyard, right?
พวกนั้นไม่ น่าเข้ามาที่สวนหลังบ้านใช่ไหมโอ้โห
Maybe not.
We can secure this place.
แม่งเลย พวกเราจะจัดการตรงนี้คิตาระไปชั้นบนหน้าต่าง
Christa.
Get upstairs. Make sure nobody's here.
อยากให้มั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ได้เลย
On it.
Kenny.
เดี๋ยวนี่อาวุธครับ ขยับ เฟอร์นิเจอร์
Move anything you can up against the doors and windows.
ขยับทุกอย่างขวางประตูหน้าต่างไว้
That's what I was thinking.
ว่าโอเค
Omid!
โอมิด เฮ้ย
What is it?
เกิดอะไรขึ้น เวแล้วประตูเปิด ไปช่วยโอมิด
Everyone, help Omid now!
ทุกคน ช่วยโอมิดเดี๋ยวนี้ โอ้โห อย่ากัด อย่ากัด อย่ากัดโอ้โหถีบขากูเองอีกต่างหาก เรียบร้อย โอ้เกือบไปแล้ว
Lee, help!
อลีช่วยหน่อยเร็ว
Cut their fucking arms off!
ตัดแขนมา เร็ว
There's gotta be a knife or something in there!
ต้องมีมีดเหลือสักอย่างเอาชิบหายแล้ว
Hurry!
โอ้แล้วกูจะหาเจอไหมเนี่ย มีดเอานี้ก่อน เอากูเจอพอดีเลยแจ๋ว
Take their goddamn arms off!
ตัดมาเลย ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง
Now what?
เอาละ เอากันต่อเตรียมสู้ในเตรียม สู้
Get ready to fight.
This place seems sturdy to me.
ที่นี่ดูแข็งแรงดี
I think we're fine.
พวกเราน่าจะไม่เป็นอะไรไม่เป็นกับบ้าแล้ว เฮ้ยหมอก็มา
Steady my ass! Get upstairs!
ทนทานก็แย่แล้วขึ้นไปชั้นบนเร็ว
Go!
โอ้โห ขอโทษด้วยแล้วกันนะขอซ้ำศพแล้วกันตายไปแล้วยังจะมาตามล่าล้านนี่
Guys, help me with this!
เฮ้ยพวกช่วยฉันที เฮ้ย เอามาให้เราโอ้ยเร็ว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 เฮ้ย ยังไม่จบอีกโอ้โห ได้
Everyone get to the end of the hallway.
รอบเดียวไปให้สุดทางเดิน
This will slow them down.
นี่น่าจะ ทำให้พวกมันช้าลง
Get to the end of the hallway and
โอเค
take a fucking stand!
เอาละเราจะหยุดเดินแล้วตั้งหลักตรงนี้ชิบหายแล้วไง
Can't let ourselves get trapped.
พวกเราติดอยู่ที่นี่ไม่ ได้
Let's get as many as we can.
เอาไปให้เยอะ ที่สุดเถอะ
If we see an opening, we go for it.
ถ้าเห็นช่องว่างพวกเราก็พุ่งไปเลย
How many bullets y'all have?
เอาวะ พวกนายมีกระสุนเท่าไหร่
3.
3
5.
8
4.
Y'all know where to aim.
12โอเคคงรู้ใช่ไหมต้องยิงอะไรเตรียมตัว เวรแล้วไง เอ้ยมันจะมาแล้วภายใน3 2 1ใครยิงก่อน นะเพื่อนเราก่อน ไปละหนึ่งตัว โอ้โห โอ้โหเยอะจัด สุดหมด
Me too.
เวละฉันด้วยแม่งเอ้ย
Where do we go?
จะเอาไงดีอ่ะ ทีเนี้ย
No goddamn opening.
ไม่มีทางต่อข้างบน โอ้โหทำไมมีไอแดงๆออกมาวะ ไปแล้ว ไปแล้วแหละกูต้องไปแล้วแหละ เอาปืนล่น ลูกกระสุนหมดแล้ว จบแล้วเรา
That could have gone better.
อะไร ก็น่าจะดีกว่าทุกคนโอเคไหม
Everyone okay?
Lee's still bitten.
ลี
Shut up.
ก็ยังโดนกัดอยู่ดีเงียบเลยเ
Okay,
อาละ
let's get out of here and keep moving.
เรามาหาทางออกจากที่นี่กันเถอะ เราต้องไปกันต่อเห็นด้วย
Kid's right. We gotta keep moving.
เราต้องไปกัน ต่อ
Think there's any chance we get Clem and catch up to those goddamn thieves?
คิดว่าเราจะ ช่วยคิวเป็นนายกับจัดการกับไอ้โจร 500นั่นได้ไหม
I don't know.
ไม่รู้ดิ
Maybe.
Well, we're not going out through this window.
ต้องได้ แต่ว่านะ
No latches, no roof access, and 30 feet straight down.
เราคงออกไปทาง หน้าต่างมาได้แน่ๆไม่มีกรไ ม่มีทางออกไปได้เลยมี
Anyone have any ideas?
ใครมีไอเดียเจ๋งบ้าง
I bet this guy would.
ว่าไงพ่อหนุ่ม
He's got a resourceful air about
เขาดูค่อนข้างจะออกแนวฉลาดปราดเปรื่องหยุดเล่นสักหน่อยได้
him.
ไหม
Dixon Kent III,
ดิคเคนสันที่ 3นัก
industrial...
Meat?
อุตสาหกรรมโอมิด
Krista! Just trying to lighten the fucking tone.
อิตรา ผมแค่ทำให้ บรรยากาศมันดี
We need solutions, not stupid jokes.
ขึ้นนะเราต้องหา ทางออกไม่ใช่มุกตลกปัญญาอ่อนนะเว้ยเอาโอ้โห
I'm sorry.
ด่าโทษแบบยับเลยขอโทษฉันไม่ควรขึ้นมาบนนี้เลยมันต้องมีทางอื่นสิ
So, no ideas then.
There's gotta be another way.
มันต้องมีทางอื่นอีกสิ เอ้ยปาดเหงื่อเราเช็คดู
Check the floor for any other access, a vent,
ว่า อาจจะมีช่องพอจะเ
anything.
ข้าไปที่อื่นได้
Or we wait for the house to clear out and stick to the high ground.
หรือเรา จะลอยพวกผีดิบออกมาจากบ้านแล้วก็อยู่นี่ไปก่อน โอ้โหชิบหายแล้วไงลีกูปาดเหงื่อแล้ว
Hey,
นี่
you're not looking great.
สภาพคุณดูไม่ค่อยดีเลยนะตัวก็ร้อนด้วยถอยไปฉันไม่เป็นไรโอเคอย่าห่วงฉันนะ
I'm okay. Don't.
อย่าเข้ามาลีนาลี หนูปลอดภัยนะ หนูอยู่ที่พ่อที่แม่โอ้ยา
What does that mean?
หมายความว่า
She's at the hotel
เธออยู่ที่โรงแรม
where her parents were staying.
ที่พ่อแม่เธอเคยพัก
He hasn't moved her.
มันยังไม่ได้พาเธอไปไหนตอนนี้ยังสินะใช่
Yeah. Yet.
ตอนนี้ยัง
We need to start thinking about more than just Clementine when it comes to our
ตอนนี้เราต้องนึกถึง เรื่องฉุกเฉินที่นอกจากเรื่องคิมเป็นไทยด้วย
emergency.
เอาวะ
What do you mean?
หมายความว่าไง
How do we get out of here?
เราจะออกจากที่นี่กันยังไงนั่นแหละปัญหา
That's
หลัก
We don't know.
เราไม่รู้ไง
Okay, now your life depends on it.
โอเค ตอนนี้ชีวิตเราแขวนบน เส้นด้ายแล้ว
How do you get out of here?
เราจะออกกันไปยังไง
I don't know.
ไม่รู้ดิ
Get it.
เราต้องหาทางออกตอนนี้พอเลิกตุมกันเดี๋ยวก่อน
Stop it. We can't panic.
เลิกตุมแป๊บนึง
Do you think that worked?
นายคิดจะ นั่นจะไหวไหม ฉัน
Don't know.
ไม่รู้ว่า
I hope so.
หวังว่าจะ ไหวมั้ง
I think we need to have An adult conversation
ฉันว่าเราควรคุยแบบ เปิดอกกันหน่อย
about what happens if Lee takes another spill.
ว่าจะเอายังไงกับทารีวูบอีกเอาวะนี่
Hey,
ฟังนะ
look, we could be looking at a Larry situation here.
เราอาจจะยกเคสแลลี่มาเป็นใช้เป็นสถานการณ์แลลี่เหรอ
Who's Larry?
Don't matter.
เราไม่จำเป็นต้องคุยเรื่องนี้กังวลเรื่อง เคมเถอะ
Looks fine to me.
โอเค
We don't need to talk about it.
I think we do.
เราคิดว่าเรา ควร
I said we don't.
ฉันบอกว่าไม่ จำเป็น
Guys, I don't know what happened before Omid and I showed up.
นี่ ฉันไม่รู้นะ พวกคุณมีเรื่องอะไรกันก่อนจะ เจอฉันกับโอมิด
We can cross this bridge when we get to it.
แต่เราคุยกันเรื่องนี้กันทีหลังก็ได้ นี่
Lee, I'm not advocating anything here, but how is this not a thing?
ฉันไม่ได้จะ ปั่นหัวใครนะลี แต่ทำไมเรื่องนี้
We're all so worked up about Clementine that we're forgetting what the fuck happened to you.
มันถึง ไม่จำเป็นล่ะ เรามัว แต่เคสมันจน ลืมไปแล้วเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นนายว่ะ
What if it was you, and it was Duck out there?
กลับกันถ้านายเป็นฉันแล้วคีเป็นทายเก็บดักล่ะ
Hold it, friend.
ระวังปาก หน่อย
I bet you'd rather stay focused on the problem,
พนันได้เลยนายคงโฟกัสเรื่องเดียวตามหาลูก
not have people turn.
และไม่อยากให้ใครหันหลังนาย
This is getting out of hand.
ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ
You're gonna listen to me.
มึงฟังกูนะ ลี
We will get Clementine back,
เราจะพาคีเป็นนาย มา
with or without you,
ไม่ว่าจะรอดหรือ ตายไงก็ฆ่ากูเลยอย่าคิด
because I haven't given up everything to die because we were stupid.
มาแต่งตัวฉันฉัน ขอโทษโอเค
I'm sorry, okay?
ขอโทษนะ
Fuck, we can't do this!
เราทำมันไม่ได้หรอกเราต้องทำมันให้ได้ว่ะ
Gonna have to.
เฮ้ยมันให้เรา อ้าวดีนะเราไม่ทุบเอาวะเราไม่ยังไม่ให้หลักเพื่อนเว้ย เอาดิ
You ruined that dude's face.
นายเป็นคนทำเขานะเคน
Shut up, sweetie.
เดี๋ยวก่อน
Look.
คุณดูนั่นดิ
It's corroded to hell.
มันผุหมดเลยนี่
What's on the other side of this wall?
ผนังมีอะไร
30-foot drop?
No, this mansion butts up against the one next door.
เหวลึกหรือไม่ใช่ บ้านหลังนั้นก็ติดผนังอีกเอามันเป็นบ้านติดกันเหรอนี่ไง
I'll be damned.
We're not lifers on Alcatraz here.
เราไม่ใช่ นักโทษแหกคุกนะ
We can't spend the next 3 months digging through a wall.
เรามัวขุดอยู่แบบนี้ไม่ได้ถึง 2 เดือนแน่ๆนี่ไง เอาดิโชว์แล้วลีกูโชว์แล้วอ่ะ
This wall ain't shit.
ผนังก็ไม่เท่าไหร่นะ
Possible?
ทุบได้เหรอเอาวะเฮ้ยทางไปต่อเหรอ ไม่น่าเชื่อเว้ยมันจะไปได้
Yeah, we can do this.
เอ้ย เราน่าจะรอดแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยว เลย
We'll work in shifts.
แบ่งเวรกันทำ ดีกว่าฉัน
Omid, Christa, and I. Lee, you rest.
โอมิดคิตราส่วนนายไปพักซะลี
We have to work fast.
เราต้องรีบมือ ฉันจะไม่ทำร้ายนาย เราไม่ได้คิดจะทำร้าย
Sorry. Me too.
ขอโทษไปก่อนเหมือน กัน
I get it.
ฉัน เข้าใจ
Go sit down.
นายไปนั่งเหอะ ตอนนี้เพื่อนของไอ้เคมนี่น่าจะเหลือแค่เราแล้วเพราะไอ้สองคนนี้มันเพิ่งมาที่หลัง มันไม่ใช่คนที่ฝ่าฟันอุปสรรคมากับเรา
I'm glad you told us when you got bitten.
ดีใจนะที่นายบอก
Would have been easy not to.
เราว่า โดนกัด
Yeah.
มันไม่ง่ายเลย
Well.
นั่นนะสิ
Probably would have let you go alone if you hadn't told us,
เราคง ปล่อยให้นายไปคนเดียวถ้า นายไม่บอกเราซึ่งมันจะ
which would have been a mistake.
กลายเป็นตราบาปแน่ๆ
If I were you, I would have been scared shitless.
ถ้าฉันเป็นนายฉันคงกลัวจนฉี่ราดไปแล้วฉันสติแตกไปเลยถ้าฉัน ยังกลัวอยู่เลย เอาวะ
When it happened?
ตอนโดนกัดรู้สึกยังไงอะ
Panicked.
ตกใจ
Now I
ทำอะไรไม่ถูก
inside me,
แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว
flu.
เหมือนตอนที่รู้ว่ากำลังจะเป็นอะไรน่า
Whoa.
กลัวไหม
So weird. Keep doing a double take on your arm, expecting it to be there.
โคตรไม่ชินเลย ฉันเอาแต่มอง แขนนายซ้ำๆและจินตนาการมันอยู่เลย
I'm hoping whatever's in their bite is allergy.
ฉันก็ได้แต่หวังว่าไอ้พวก เชื้อบ้านนี่จะ
What do you think the odds are of that?
ไม่ทำให้ฉันติดนายคิดว่างั้นเหรอไม่รู้ดิ
I know Wondering.
แค่รู้ว่าทุกคนสงสัยเรื่อง นี้หรือมันแค่
Even if it just slows down the process, I'd be happy.
ยื้อเวลาไปเฉยๆ ฉันก็ดีใจมากแล้วเอาวะ
You don't mean that.
นายไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เอา วะ
So we get this guy.
งั้นถ้าเราจับไอ้นั่นได้ แล้ว
What do you think?
เราจะเอาเองกันต่อดี พาคิมไดมาก็พอแล้ว ฉันต้อง
We just get him in time that's worse.
เป้าหมายเราคือพาคิมไนกลับมาให้ ได้
Despite how I feel,
ถึงจะรู้สึกยังไงก็ปล่อยให้ความ
I can't let vengeance run everything.
แค้นครอบงำเราไม่ได้โอ้โหพ่อผา
Sure,
จัด
but if it's not that easy.
นั่นสินะ
We'll do whatever it takes.
เราจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้วะ
And, you know,
แล้วนายรู้ใช่ ไหม
what happens to you,
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับนายน่ะ
Seriously, can we not talk like that?
เอาจริงดิ เราคุยกันแบบนี้เหรอ
The entire time we were at the hospital, I could sense you think he was
ตลอดเวลาที่เรา อยู่โรงพยาบาล ฉันรู้สึกได้ว่านายคิดว่าตัว
dead.
เองตายแน่
I was bitten, Christa.
ฉันโดนกัดนะคิด ตรา
You cut it off.
นายก็ตัดออก แล้วนี่
Good is it to plan around that one?
เรา มั่นใจได้ยังไงเรา
What good is it for you to give up?
แล้วการที่นายยอมแพ้แบบนี้มันช่วยอะไรได้ บ้าง
I haven't given up.
ฉันไม่ได้ยอมแพ้ เอาวะ นี่เลย
I want you guys to take it.
ฉันอยากให้คุณพาเธอไปด้วย
Stop it.
หยุดนะ
I'm serious.
หยุดพูดเดี๋ยวนี้ ฉันจริงจังนะ
She'll be safe and relatively happy with you two.
เธอจะมี ความสุขและปลอดภัยถ้าได้ อยู่กับพวกคุณ
We're not doing this right now.
สองคน เดี๋ยวจะไม่คุยเรื่องนี้ตอนนี้
Christa,
คิดตรา
listen to him.
ฟังเอาเถอะ
It's what I want, okay?
นั่นคือสิ่งที่ฉันขอ เข้าใจไหม
All right.
เอาละ
I'm out of gas.
หมดแรงแล้วคนต่อไป
You look good and rested.
ส่วนนายดูสดชื่นดี
Sure,
โอเค
if you don't count an infected leg.
ถ้าไม่นับขาที่ติดเชื้อ
You want me to do it?
ให้ฉันทำแทนไหมไม่เป็นไรหรอก
Nah, hop in after.
สบายมาก
Shouldn't be long now.
อีกไม่นาน หรอก
It's good we're forced to take a breath.
ดีใจที่เราได้พักหายใจสักหน่อย
That, feeling any better?
รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม เห็นสภาพฉันตอนนี้เหรอ รู้สึกเหมือนโดนกัดสดๆร้อนอยู่เลย
Still feels pretty recently chopped.
โอ เค ไม่รู้สึกดีขึ้น
So no, Kenny feels about as
สักนิด มันแย่สุดๆ เท่าที่นายจะจินตนาการเลย
good as you'd expect.
Do you think it worked? Did it help at all?
นายคิดว่า มันได้ผลไหม มันช่วยอะไรได้บ้าง
I feel like a man who got bitten.
รู้สึกเหมือนเดิม
Take that for what it's worth.
เป็น คนที่ถูกผีดิบกัด
I still can't believe you went and got chomped.
ฉันยังไม่ว่าอยากจะเชื่อเลยว่านายจะโดนกัด
Fucking hell.
แต่แม่ง เอ้ย
At least he told us.
อย่างน้อยเขาก็บอกเรา
Took some brass.
ต้องใช้ ความกล้าขนาดไหนกันวะเนี่ย
I don't think I would.
ถึงกล้าบอกเนี่ย
How are you?
นายเราเป็นไง ฉัน
I don't know how to answer that.
ไม่รู้เลยว่าต้องจะตอบยังไง โทษทีนะ ทุกอย่างจะดีขึ้น
You've lost more than anyone.
แน่นอนเคนเราไม่ต้องเศร้ากับมันขนาด
Well,
ความสบายดีนะ
as much as anyone.
โอเคไหม
Lee's family's gone too.
It'll be all right, Ken.
เอาวะ
Why are you acting like what's happened ain't happened?
ทำไมพวกแกไม่รู้ร้อนรู้หนาว ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
Anyway, I appreciate it from both of you.
แต่ก็ช่างเถอะฉันซึ้งใจตัวพวกแกทั้งคู่นะ
A lot of us have lost families.
เราต่างสูญเสียครอบครัวกันไปตั้งหลายคน อะไรอะ เล่าเหรอ
This guy tell you much about what we've been through?
ไอ้หนุ่ม คนนี้จะเล่าอะไรฟังเกี่ยวกับเรื่องฉัน
Bits and pieces.
ไหม
Before y'all, we had this woman,
ก่อนมาเจอพวกแกกลุ่มเรามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ
Lily.
ลิลลี่ แต่ตอนนี้เธอไม่อยู่แล้ว
Lord knows where she is now. Anyway,
เรื่องของเรื่องคือเราต้องตัดสินใจทำเรื่อง
we had to
ร้ายๆเกี่ยวกับพ่อของ
make some tough calls with her dad.
เธอ เข้ามาแทรกแซงระหว่างฉันกับ ลี
She came between Lee and I pretty good.
จน ฉันเกลียดไอ้หนุ่มคน นั้น
I spent a lot of nights hating this guy's guts.
นี่เขาใส่เลย โอ้เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ไอ้เต้าเวรตรายอยู่ดีนะขอโทษ
After everything,
แต่เองก็ยังคงเป็นไอ้เต้าเวรตายอยู่ดีทำไมต้องเกลียดว่าไอ้เต้านะ
still a bastard.
My whole life.
ได้ยินแบบนั้นทั้งชีวิตละเพื่อน
Well,
เอาละ
cheers.
ชน มันยังเหลืออีกเหรอโอ้โหเอาไหม เสียงรถผ่านขอโทษด้วยครับ
Nah.
ไม่เป็นไร เราต้องมีสติเราจะกินไม่ได้ เอาละ
I'm through!
เสร็จแล้ว เอาว่ะคนเดียวเหมาหมดเลยเว้ย
No walkers.
ไม่มีผี ดิบ
Things are looking up.
สถานการณ์ดูดีขึ้นเอาเว้ย ได้เวลาตะลุย
Everyone keep a goddamn eye out.
ทุกคนแหกตาดูรอบๆไว้นะ ให้ดูทำไมอ่ะ อาจจะมีของใช้ได้เหรอ
This place seems pretty sealed off.
ที่นี่ดูดี นิดหนึ่งนะ
Well.
ก็นะ โอ้โหเขาไม่ยอมเป็นผีดิบแล้วดูดิ เอาละมีปืนเพิ่มเว้ย พระเจ้า อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็แล้วก็ได้
Smart. Think all the people we've seen go.
คิดถึงคนที่พวกเราได้เจอ
They got to do it their own way.
พวกเขาก็มีวิธีทำตามหนทางของตัวเองเอาวะ
Don't you say that.
โอ้ จะพูดแบบนั้น
You stick it out as long as you can.
นายต้องตั้งเป้าให้
You do whatever you have to.
ขึ้นใจแล้วทำในสิ่งที่ ทำได้ซะ
Could have done more.
อย่างฉัน ควรที่บอกนายเมื่อกี้อะนายทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วเพราะเราจะทำได้ดีกว่านี้เอาวะ
We all could have done more.
พวกเราจะทำได้ดีกว่านี้
Myself included.
รวมถึงฉันด้วยเ อาเว้ยฉันน่าจะเป็นสามี
I could have been a better husband,
ที่ดีกว่านี้
better father,
พ่อที่ดีกว่านี้
could have been a better friend.
สหายที่ดีกว่านี้
So let's figure out a way out of here.
เพราะงั้น มาทางออกจากที่นี่ เราตามหา
Get that little girl.
คิมนายกัน เอาเว้ยเฮ้ย
We should move.
Yeah.
Got at least one shot left.
อย่างน้อยก็เหลือ1นัดเว้ยเอาวะ
Let's clear the room before we move on.
พวกเราเคลียร์ห้องกันก่อน
Lee, figure out where we're headed.
ที่ช่วยคิดว่าเราจะไปไหนต่อเอาวะ มีอะไรให้ เรา
Don't ask me how I'm doing.
ไม่ต้องมาถามฉันว่าเป็นยัง ไง
Let's just keep going.
ไปกันดีกว่าเอาโอเค ขอดูก่อนเผื่อมีอะไรที่เราสามารถใช้ได้เว้ย โต๊ะ ไม่มีเลย เฮ้ยประตูเปิดได้ เฮ้ย มี เสียง
House is full too.
เต็มบ้านไปหมดเลย
Stay quiet.
เงียบไว้นะ เอาเวรแล้วโอ้ยมันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวละ ไปดีกว่าไม่รอแล้วเพื่อน ไป ข้างนอกก็มี บอกน้ำจะกระโดดขึ้นไป
Nothing other than personal items.
ไม่มีอะไรเลยนอกจากห้องส่วนตัวนี่
Looks like we can stay off the streets all the way to River Street if we're careful.
ดูเหมือนเราจะ ต้อง ไปตาม ถนนรองแล้วแหละไปกัน ให้ลีไปก่อนเหรอ โอ้โหไอลีมึงจะไหวไหมเนี่ย โอ้โห สวยสวย เดี๋ยวอย่างนี้แหละ เอาละโอมิเท่าไหร่เพราะโอมิขามันตัวมันเบา โอเค มาเคนนี่ อุ้ย เกือบไปแล้ว
Let's keep going.
พวกเราไปกันต่อ
Be careful up here.
เถอะ ระวังตัวด้วยแล้ว กัน
They haven't learned to climb yet, right?
พวกมันคงไม่มี เป็นไรใช่ไหมไม่ถึงใครวะ อ้าวโลดวะ มาต่ออีกหน่อยดีกว่า
It's good to be moving.
รีบไปกันเถอะ นายทำดีแล้ว
You're doing good.
I'm not.
ฉัน เปล่าแต่ก็พยายามอยู่เป็นอะไรอ่ะ
I'm trying, man. Honestly,
จริงๆแล้ว
you know how many nights Kat and I laid in that broke-down RV?
นายรู้ไหม มีหลาย คืนเลยที่แคท กับฉันอยาก
And she'd give me hell for not thinking enough about the rescue.
นอนในรถ RV เก่าคันนั้น โอ้
All of them.
พวกนั้นทุกคนทุกคืน
Every damn night. You got that walkie-talkie?
นาย มีวอล์กทอกกี้ไหมเออฉัน
Yeah, of course I do.
ทำได้อยู่
Might want to give him a call and tell him we're coming for him.
คงต้องโทรไป บอกกันว่ากำลังจะไปแล้วมั้ง
Yeah, right.
ก็คิดว่างั้นเนี่ย
Careful cross here.
ข้ามตรงนี้ระวังด้วย โอ้ โหเรารอให้เพื่อนเราไปถึงก่อนแล้วกัน กลัวมันหล่น ไปสองคนได้ก็เราอาจจะไปได้ ถึงยังโอเคไปแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันถ่ายมุมนี้วะ เฮ้ยเสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ยเพราะถ่ายมุมนี้อ่ะ เอาวะ เอาวะ ถึงเว้ย ถึงเว้ยเอาดิ
River Street's just up ahead.
River Street อยู่ข้างหน้าแล้ว
Nope.
เดี๋ยว
Maw of darkness full of walkers?
ถ้ำแห่งความมืดเต็มไปด้วย walker
That shit.
เวแล้ว ฉันไม่เห็นหลังคานี้น่าจะ ออกไปจากที่นี่ หลังคานี้น่าจะได้
Let's get off of here now.
Yep,
ออกไปจากที่นี่เร็วใช่นั่น
that.
แหละ
Let's keep going, you bunch of lollygaggers.
มาสิไอ้พวกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไร
Oh, fuck.
เวรแล้วไง
Well,
ตาม นั้นนะ
I'm so sorry.
ฉันขอโทษ เราต้องไปเอามันคืนทิ้งมันเถอะยังไงก็ต้องไปต่อ
Way to go.
I'm so fucking sorry.
ฉันขอโทษจริงๆนะลี
You know what that thing means to finding her?
นายก็รู้ ว่าอันนั้นมัน
We know where she is.
เรารู้ว่าเธออยู่ไหน นี่
For now.
สำหรับตอนนี้
Guys.
พวกดีฉันขอโทษ
Doc, I am sorry.
Whatever, man.
ช่างเถอะพวก
Fuck it.
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Jesus fucking Christ!
อีชัดแม่ง
I got it. Get me up.
จับ ช่วยฉันขึ้นไปที เอาไม่ถึงแม่งเอ้ยพวกเราไม่ถึง
Fuck, we can't reach. Find something, fast!
หาอะไรทำ
Fast would be good.
เร็วๆดิ จริงดิ
Keep a fucking eye on her.
ฉันจับตาเธอด้วยแป๊บนึง จะบอกนะเอา ไปแล้วรีบๆหน่อยรีบๆหน่อย นี่ไง นี่ไงจับเสาเหล็ก
Grab onto this.
จับไอ้ นี่ไว้
We'll pull you up.
ดึงขึ้นมา
Thanks.
ดี เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมได้ไหม เอา มึงก็ช่วยกันดึงไม่ได้เหรอ โอ้โห เวรแล้วไง เอา
Shit, they're in there!
เฮ้ยพวกมันมากันแล้วเร็ว ไม่มีให้กดแม่งเอ้ย
Fuck! Jump up here, baby!
โดดเร็วเข้ายา ยี
Let's go! Jump!
กระโดดไปเลย
Me and my fucking mouth.
จับ ปากของทาลี เดี๋ยว
What are you doing?
นายทำอะไรเคน
Get her, Ken!
จับเคนไว้
All that shit and not do something now.
ออกมาจาก ปาก
Come on, reach!
มาแล้วเร็วเข้า
I got you, hun.
จับเธอได้ เลย
Save her! Go, go, go!
ช่วยเธอให้ได้ไป
You fucking hear me?
โอ้เวรแล้วไงเคนนี่มึง จะเพิ่งยิง กดเร็วสุดแล้วไปแล้ว
Get Kenny!
เคนนี่ นายอยู่ไหน
Where the fuck is he?
เขาหายไปไหนวะเนี่ย เวรแล้ว เวรแล้ว
Get the fuck off me!
ออกไปพ้นเว้ย ไม่พวกเราต้องตามเขาไปคุณพระช่วยไป เลย
Going in after him.
We can't!
ไม่ได้หรอก
Have to.
เราต้องไป
Lee!
ลี
Go!
ไป ฉัน โอ้โหแค่นี้ โอ้
Where'd he go?
เขาอยู่เขาไปไหนแล้วเขาตายแล้วฉัน ไม่รู้
We don't know. He could be down there still.
บางทีเขาอาจจะอยู่ข้างล่าง
He could be on the run.
นั่นก็ได้หรือไม่เขาก็อาจจะหนีไปได้
He could be gone.
หรือไม่เขา ก็
Could be okay.
ไม่อาจจะเป็นไปได้เลย
Down there for you.
เขาลงไป เพื่อช่วยเธอฉันรู้นะว่าเขา
I know you did.
เอาวะ เคนนี่ โอ้โหพอคิดเป็นนายแท้ๆเลย ตัวตึงของเรื่อง เฮ้ย เอามันยังไม่บอกว่า อยากรู้ว่ามันรอดไหม
All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left.